เอานะครับ คลิปนี้พี่หลวงทองแดงพาทุกท่านมาดูไอ้มดนะครับ มดขนอุปกรณ์ไก่ลงล่างนะครับ คือวิ่งช้าๆ เดินช้าๆ แสดงว่าไอ้ช่วงนี้ฝนจะแล้งครับ แล้งกี่วันก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมดูจากมดมันจะรู้ว่าแล้งไม่แล้ง สมมติว่ามันวิ่งขึ้นบนต้นยาง ขนอุปกรณ์ไก่หรือว่าอะไรเหยื่อของมันขึ้นไป แสดงว่าฝนตก นี่มันลงจากต้นยางแบบช้าๆ แสดงว่าบรรยากาศต่อไปข้างหน้าคือฝนจะแล้ง แล้ง 3 วัน 4 วัน 5 วันก็ไม่รู้ ถ้ามันวิ่งเร็วสวนทางกันกำลังขึ้นต้นไม้ แสดงว่าวันสองวันข้างหน้าหรือว่าคืนนี้ฝนจะตก นี่มันบอกมาช้าๆ เดินช้าๆ คาบไก่มาด้วยเห็นไหม ช้าๆ มันจะวิ่งไปตามต้นไม้ ลงตามต้นไม้ เห็นไหม แสดงว่าฝนมันอีแล้งนะครับ คาบไก่แบบนี้ คาบไก่ลงล่างก็เยอะ เห็นไหม มันคาบไก่ลงล่าง ถ้าว่ามันวิ่งสวนทางขึ้นบนด้วน มันวิ่งแบบว่าแคบๆ มันเราแคบไปหน่อยสักอย่าง แสดงว่าฝนตกหนัก มันแม่นยำครับในป่ายางเนี่ยนะครับ พี่หลวงไอ้ตานมาเลย มาดูได้เลยครับ คาบไก่อย่างนี้แสดงว่าฝนจะแล้ง ถ้ามันลงล่าง ถ้ามันพาขึ้นบนต้นยางแสดงมันหนีน้ำ นี่กรมอุตุของผมนะครับ เวลาผมกรีดยางผมจะดูตัวนี้เป็นตัวหลัก มดจะแน่นอน ธรรมชาติจะแน่นอนกว่า เนี่ย มันเดินไม่เร็ว วิ่งไม่เร็ว แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนมันวิ่งเร็วขึ้นต้นยาง วันนั้นแหละฝนตกหนัก น้ำจะท่วมรัง มันจะพาวิ่งขึ้นต้นไม้ทันที นี่มันเดินแบบช้าๆ ธรรมชาติบอกให้เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่ความเชื่อของผมนะครับ คนอื่นจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ พี่หลวงทองแดงเชื่อ เห็นไหม เหมือนมันพูดอะไรกัน เห็นไหม มันจะนิ่ง เห็นไหม นานแล้วครับไม่ได้ออกคลิป ฝากพี่หลวงทองแดง 121 และก็ 2 ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เห็นไหม ขนไก่ของมันลงล่าง ขนไก่แล้ว พาล่างเลยครับ คือพาลงรู กาว่าฝนไม่มาก แต่ถ้าว่าวันไหนฝนตกหนัก มันจะพามาก มันจะพาขึ้นไปเยอะ พาขึ้นเหนือน้ำ เห็นไหม มันเรื่อยๆ ของมัน แต่วันไหนที่ว่าฝนจะตกหนัก มันจะพุ่งลูกเดียว สังเกตดูได้เลยครับ มีทุกสวนยาง มีอยู่ทั่ว มดนั่นแหละตัวหลัก กรมอุตุของสวนยาง ผมจะดูมดตัวหลักเลยครับ จะดูในโทรศัพท์น้อย มดผมจะเชื่อ เห็นไหม มันจะนิ่ง จะยืนนิ่ง นั่งนิ่งอยู่นะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกมันจะเดินพุ่งไปเลย มันจะรีบขนอุปกรณ์ของมันไปขึ้นทันทีเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่หลวงทองแดง สวัสดีครับ